Really scary thinking about the future is.
ดีเจจ๊อบรีมิก
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ พูดว่ารักคนเดียวเก็บมา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับผมเรื่องวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ AKTP Gaming วันนี้ก็จะมารีวิวจักรยานคันใหม่ของผมนั่นเองนะครับผมอันนี้คันของยายแย่งยายแย่งยายปั่นนะครับใครที่ได้ดู challenge ลุงมาแล้วก็จะเห็นคันนี้บ่อยมากนะครับผมแต่วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนคันกันนะครับคันนี้เป็นเราขับมือเดียวและขับได้นะครับผมขับมือเดียวนะครับ ทุกคน ดูนี่สิ เหล็กแท้นะครับมันหนามากเลยแถมโครเมียมอีกต่างหากทุกคนดูสิมันเงา มันเงาจนเห็นกล้องกล้องผมเลยเนี่ย นะ อันนี้เป็นโซ่ใหม่นะครับเพิ่งซื้อของก็ใหม่อย่างนี้แหละนะ เงาวับทุกอย่างอันนี้เป็นแผ่นปั่นใหญ่นะครับผมเวลาปั่นปุ๊บไอ้ตัวมันก็จะเร็วขึ้นเวลาแบบเราปั่นเร็วๆเงี้ยมันจะเร็วกว่าคันนู้นครับอันนี้จะใหญ่กว่าอันนั้นเล็กกว่า อันนั้นเล็กกว่านะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวไอ้นี่นะครับผมส่วน ล้อนะครับผมล้อเดี๋ยวเราไปดู ส่วนล้อหน้าล้อหลังนะครับล้อหน้าล้อหลังเหมือนกันนะครับผม เหล็กนี้ก็เป็นแบบเป็นสีเรืองแสงนะครับปั่นกลางคืนเห็นชิบหายนะครับเป็นอันนี้เป็นยางวิบากนะครับผมเป็นยางวิบากส่วนลายก็เป็นลายไฟนะครับผมซึ่งไม่รู้มีไว้ทำอะไรนะครับแต่มันก็เท่เหมือนกันนะครับผม เนี่ยเหล็กทั้งคันนะครับผู้ชม เห็นไหมทุกคนเห็นไหมรอยเชื่อมของแท้นะครับเงาวับเลยเห็นไหมเด็ดๆรอยเชื่อมของแท้นะครับผม ส่วนสายเบรกก็มีทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนะครับผม นี่ดูดูดูเบาะเป็นเบาะพลาสติกนะครับบังโคลนพลาสติกนะครับอันนี้เป็นยางแท้นะครับผมยางแท้นะครับ อันนี้ไม่รู้เอาน็อตโผล่มาทำไมนะครับแต่เบรกใช้ได้อันนี้ ไม่รู้ว่าใช่ของแต่งรถยนต์หรือว่าของมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับเพราะผมเหมือนผมเคยเห็นมาอย่างนะครับของคอมแบทนะครับผมไม่รู้ว่าเคยเห็นหรือเปล่านะครับ ไอ้ที่รู้ว่า เคยเคยเห็นแล้วรู้ว่าเป็นของแต่งจักรยานก็ช่วยบอกผมทีนะครับเนื่องจากไม่ค่อยรู้อะไรเนี่ยนะเนาะ ส่วน ทุกคนดู cutscene ดิดูตัวโครงดิ มองดูดีๆเอาเอาไปทำเป็นแบบจักรยานวางเครื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองปั่นครับผม มาลองปั่นกัน ลองปั่นกันนะครับโอ้ลมแรงโคตรเลยคุณผู้ชมดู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  ไปเดี๋ยวไปลองปั่นกันนะครับ โอ้ยลมแรง ลมแรงชิบหายเลย ปึ๊บ อันนี้มันเป็นเขาก็เลยยากหน่อย ก็เลยเนื่องจากปั่นไม่ค่อยเร็วเนาะก็เลยต้องเข็นขึ้นเอา ขึ้นก็ต้อง อ่าชีวิตเลยนะครับ คันนี้ซื้อมา สองพันแปด สองพันแปดร้อย นะครับผม สองพันแปดร้อย บาทถ้วนนะฮะ ถามว่าจักรยานแบบนี้ดีไหมก็ดีนะครับผมเผื่ออาจอาจไปฝึกกับในเวลาขี่มอไซค์เนาะซึ่งตอนนี้ผมยังขี่มอไซค์ไม่เป็นนะครับ มาปั่นจักรยานฝึกซ้อมไว้ก่อนนะครับผม ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมคันนี้นะ ก็ ลืมแล้วซื้อจากร้านไหนนะครับแต่อยู่จันทบุรีนี่เองนะครับผม แต่ถามว่าคันนี้ดีไหมก็ดีนะครับผมทรงแบบเอาไปวางทำจักรยานวางเครื่องได้เลยดูคัสซีนก็รู้เลยเนี่ย ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมารีวิวจักรยานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับปั๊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 บ บาย